อ่า
อ่ะ
นี่ตัวแรกข้ามมาแล้วนะครับผม
พ่อพ่อ พ่อจับตัว
อันใดแล้วบ่นี่
RFC ท่านไหนที่ยังไม่เข้า
เอ
โอ้ยเบิ่ง
มาก็รีบเข้า
อเดี๋ยวจะ
นำกับว่าทัน
มาได้
เฝ้าพ่อ
แหม
เลยนะครับผม
เฝ้า อ่ะลูก
อ่า
เอาอีกก่อนค่ะ
เดี๋ยวครับจักปีเหรอครับเอาถามบอกจักหวด
ถามคุณแม่
สองปี
จักปี นะคุณแม่สองปีเด้อครับเด้อ
สิบ
ก็ถือมาเรื่อยๆอยู่ถูกมาเรื่อย
สิบ งวดสิบสองงวดละจ้ะ
ครับ
อืม
ติดต่อมาสิบสองหวด
จ้ะ
แต่เริ่มต้นจากสองปีที่ผ่านมา
จ้ะ
อืมครับ โอ้ถือว่าเป็นสถิติแบบเบาๆเลยนี่ครับ
ครับ
สุดยอด
ถูกฉลาก
แต่ว่าบ่ถูกหลายถูกแต่ละหมื่นหมื่นสองแล้วก็
ครับ
ค่ะ
แปดพันหก
ครับ
ค่ะแม่
พันสามพัน
อืม
ค่ะแม่
ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ครั้ง
โอ้ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ๆอืม หมดเลยซื้อน้ำมันซื้อ
ใช่ไปไหนก็ไปด้วยนะ
ค่ะ
ไปด้วยครับไปด้วย
ครับ ใช่ไหมครับ
ขออนุญาตเด้อพ่อแม่เด้อ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับต้องมาครั้งแรกด้วยกัน
เออ ถามแล้วถามแล้ว
เพิ่นตื่นเนาะ
หึ
อืม
เพิ่นเคยห้องบอกอยู่บ่พ่อ
ลูกจะได้ออกทีวีแล้วค่ะ
ฮะ
อ่ะจะได้ออกทีวีแล้ว
จะได้ออกแล้วค่ะอ่ะเต้นก่อนลูกตึง
อ๋อตอนนี้นะคะก็อยู่กับ
เนี่ยครับเต้นได้ด้วยนะครับผม
ตึง
คุณแม่แดงนะคะแล้วก็คุณพ่ออะไรนะคะ
ตึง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  ตึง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 พ่อสิง
ก็สีครับ
พ่อสิงห์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับน้อง
ปังปอ
น้องนกแก
เพิ่นกำลัง้เต้นม่วนๆเมื่อกี้เดี๋ยวเอา
ว
โอ้ว่าอาสนะเอาไหม
เอาไม้ก่อนนะครับ ตึงๆไม้ก่อนนะครับ
จ้าเต้นใหม่ก่อนลูก ตึง ตึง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 
เพิ่นต้องหัวจัก
เอา
ตึงตึง
ความเลย
คือค่ะ
ตึงตึง
พอเต้นจะเต้น
เนี่ยนะครับสาเอ่อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเป็นนกที่เราไม่ได้เลี้ยงตั้งแต่ทีแรกแต่มาหาเราเองนะครับผมไม่ใช่นกเลี้ยงนะครับ
ไม่ค่ะไม่โตแล้ว
ครับ
ก็คือบินมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับ
ฟังคุณพ่อคุณแม่เพิ่นอธิบาย
ผม
จ้ะ
แล้วก็นำโชคดีมาให้ตลอดเลย
ค่ะ
ค่ะ โอ้
ก็คือตั้งแต่นกแก้วมานี้คือคุณ
คุณคุณแม่คุณแม่คุณแม่แดง
ป้าคุณยายถูกหวยตลอด คุณแม่แดงนี่ถูกหวยตลอด
คุณแม่
ถูก
เลยใช่
แดง
หวยตลอดบา
ไหมครับ
อืมมิโชคเนาะครับ
ครั้ง บารอบเดียวหรือว่าสองรอบก็ถูกจ้ะ
เว้นแค่รอบสองรอบก็ถูกนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่นกแก้วมานะครับ อันนี้ประมาณระยะเวลาประมาณกี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่นกแก้วบินมา
สองปีค่ะ
สองปีนะครับผม
โอ้สองปีแล้วค่ะ ถูกมาสองปี
ค่ะ
ตลอดสองปี
ถูกกี่กี่ตัวแม่สองหรือสามตัวคะ
ส่วนใหญ่นี้ถูกกี่ตัวครับ
ส่วนมากก็ถูกหวยรางวัลสี่ครั้ง
โอ้โห
รางวัลสี่ครั้ง
กับ
รางวัลสี่ครั้งคือ
กับเลขล่าง
รางวัลที่สี่เหรอครับ
เลขที่
ค่ะ
รางวัลที่สี่
สาม สามตัว
เลขเลขสาม
เลขท้าย
ตัวสี่ครั้งนะ
อ๋
โอ้
ไหมค่ะ
ถูกเลขสี่ตัวเลขท้ายใช่ไหม
อ ถูกเลขท้ายอืม ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
กับเลขท้ายสองตัวค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เลขท้ายสองตัว
ถูกมาสี่ครั้งแล้วเลขท้ายสามตัว
จ้า
ยังเลยครับ
ค่ะ
กับเลขท้ายสองตัวนะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
จ้า
นะ
นะครับ
อ่ะ
ลูกตึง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 เต้นก่อน
เห็นไหม
โอ้ย
ลูก
จริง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 
ตบมือ
แน่นะครับ
จริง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 
นั่น
นี่
เป็นโซ่กล่องทอง
จริงจริงจริง
หันหน้ามาใส่กล่องทอง
นี่นะครับ
ได้ยินเสียง
สามารถแบบทั้งๆที่ไม่ได้สอนใช่
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไหมพ่อ ไม่ได้สอน นะครับก็คือแบบไม่
ยินยินเสียงดนตรี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้หัดตั้งแต่แรกนะครับ
บ่
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะทำไงคะ
ขอบคุณค่ะ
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 ที่แรกก็ได้ยินเสียงดนตรีรถแห่เนี่ยก็
เดี๋ยว
โอ
ครับ
จึ๊กจึ๊กย้อนใส่ย้อนใส่
้
ครับ
เอ
ได้ยินเสียงดนตรี
ก็ได้ยิน
อ
รถแห่นะคะท่านผู้ชม
ก็ได้ยินเสียงดนตรีบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นม่วนม่วนตัวนี้
ก็เลยเต้น
จ้าเพิ่นดีใจค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ จ้า
เอาอาหารยังให้เพิ่นกินครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
สิกินแล้วกินข้าวกินข้าวกินหยังก็กินน้ำกัน
ข้าวเหนียวเนาะธรรมดานี่บ่ครับ
กินข้าวเหนียว
เอ็มร้อยก็กินน้ำจ้ะ
ป้
โอ้ยเอ็มร้อยบ่
ขนมก็กิน
า
เห็นหยังกินหมด
ว่าแต่คนกิน สิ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 ขอกินเบิด
จ้ะ
ครับ
หนูหนูหันหน้าใส่กล้องลูก
ค่ะ
โอ้เก่งเก่ง
สวัสดีค่
หนูนกแก้วหันห
นั่น
ะ
น้าค่ะ
อุ้ยน่า
หันหน้าสั่งไว้ด้วยนะครับ บอกว่าบอกว่าหันหน้าก็หัน
น่ารัก
จ้า
หน้านะครับ
น่ารักจังเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
น่ารักมากนะครับ
น่ารักมากท่านผู้ชมใครที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ
ะ
เพิ่นเคยบอกเป็นโตแม่
ห้ามพลาดนะคะน้องเพนตะ
ห้ามพลาด ใช่ครับ
พลาดไม่ได้นะคะเพราะเป็นครั้ง
บ่เคยบ่เคย
คนคน
แรก
บ่บ่เคย
เพราะว่าอะไรครับพี่ตัง
ไม่อยู่น้ำนี่
ว่าน่ะซื้อแล้วก็สิฝันส่วนมากสิฝันครับ
ครับรู้ไหมครับ เพราะว่าเป็นนกที่ไม่ได้ฝึกหัดเองบินมาเฉยๆก็แบบ
อ๋อ เป็นความฝัน
ครับ
เวลาเขาจะบอก
สามารถที่จะสื่อได้
ครับ
เวลาเขาจะบอกจะเป็นกามาไล่หรือว่าอะไรนะ
ครับเขาจะบอกแบบได้แม่
อะไร
บินว่นจ้ะบินว่นทั้งฟ้าจ้ะ
ครับ เป็นตัวเลขมันจะบอกแม่
อะเป็นยังไงแม่
ค่ะ
อืม
บินกาเป็นกาไล่เป็นโตเพิ่นจะออกตัวไหนเพิ่นจะ
ครับ
โอ้โอ้
บินว่นเป็นโตให้ค่ะ
ครับ
ลิขสิทธิ์เอาเสียงเพลงลงได้ไหมแม่
ลูกล่า
แม่ปิดทีวีนะ
ปิดปิดโทรทัศน์
ปิด
ครับเดี๋ยว
ให้หน่อย
โทรทัศน์หน่อยได้ไหมครับ
ปิดโทรทัศน์ให้แม่หน่อยปันปัน
โอ้ยติดลิขสิทธิ์
ปิดปิดโทรทัศน์หน่อยลูก
ติดลิขสิทธิ์ ลืมดูเมื่อกี้
จ้ะ
ลืมโอ้ยตาได้สิ
ขอบคุณครับ
ปิดใส่เลย
น้อง
ขอบคุณครับ
ลิขสิทธิ์เต็มเต็มๆมันอันนั้นแล้วที่ลงขึ้นไม่บอก
น้องอย่าเข้านอนนะคะสัมภาษณ์ค่ะ
เออ
มันก็ออกเลยแล้ว
ลง
อ๋อเพิ่นสิว่าง่วงเด้อเพิ่นนอน
เกิดเพิ่นนอนก่อนจังไดนะ
นอนก็คนนอนก็นอน
บอกครับ
คนนอนใสนอนหันไหม
โอ้แสดงแสดงว่านอนพร้อมพ่อพร้อมแม่
ค่ะ
ครับ
อืม
แก้ว
แก้วจ๋าหาทักทายในเด้อโอ้สายฟ้า
สายฟ้าได้ชื่อใหม่แล้วนะคะน้องสายฟ้
เออได้สายฟ้า
อ๋อ น้องสายฟ้า
า
อู้ซื้อมวลแถพี่น้อง
สายฟ้า
อะเต้นเต้นเต้นก่อนลูก เต้นเต้นให้ดูหน่อย
จึงจึง จึงจึง
คนเบิงบุญถ้ำหลายแท้
จึงจึง ก็บอกคือพ่อบอก
นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็คือจะไปด้วยทุกที่ใช่ไหมพ่อสิงห์ครับ
ทุกที่ครับขับไปทุกที่
พ่อขับรถไปหมู่บ้านไหนก็เกาะรถไปเลยหรือว่าเกาะบ่าครับ
ไป ไป เกาะบ่าเกาะบ่า
เกาะบ่านะครับ
โอ้ยลืมสังเกตนะครับเนาะ
ก็ตามแขนตามบ่า
เกาะตามแขนตามบ่านะครับ คือไปทุกที่ไม่ไม่บินออกไปไหนเลย
ไม่
นี่นะครับ นี่คือนกที่บินมานะครับ เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ตอนฟ้าผ่าเนาะคุณ
จ้
ครับ
แม่แดง
าจ้า
ครับ
ตอนฟ้าผ่า
อยากได้ลูกสักตัว <laughs> ตัวตัวผู้ก็ตัวเมียครับ
บ่ฮู้ครับ
บอกครับอืม
เขาจะว่าต้องไปตรวจเลือดจั่งสิรู้
ครับ
เฮ้ย
ครับ
ทักทาย
น่ารักมากนะครับอะขอบคุณในหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดนะครับมาติดตามตัวเลข
อ่ะ ปาด FC เยอะจังเลยอยากได้มาให้ลูกคือว่าอาเนี่ยเพิ่นว่าจะ
FC
นี่
ได้น่ารัก
อ่ะ
อยากอืมน่ารักจัง
จังว่าซั่น
นี่นะครับ
อ๋อ
น่ารักมากนะครับน้องสายฟ้านะครับ
นี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณคอย
อะขอบคุณหน่อยครับ สายฟ้า
สายฟ้าขอบคุณหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นแน่
โอ
พยักห้น้าโอ้เก่งนะ
ทำไมน่ารักจังเลยเนาะ FC บอกว่าน่ารักมากค่ะ คุณพ่อค่ะ
นี่นะครับ
นะคะโอ
เป็นน้องสายฟ้านำโชคนะครับให้กับ
้ อ่ะเดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวแม่จะให้เอาโชคให้นะคะ
ทางแม่แดงนะครับผม
เดี๋ยวนะคะแม่แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ FC เพิ่งมาใหม่เดี๋ยวรอก่อนแม่อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเนาะเพราะว่า
FC มาเยอะเลยนะครับแม่
FC เข้ามาใหม่เมื่อกี้
ค่ะ
สองสามร้อยท่านเราไอ้นี่ไปแต่ตอนนี้
ใช่เรา เราลบลิขสิทธิ์ไป
ขึ้นใหม่เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวให้ FC มาก่อนนะคะ
นะครับผมมันเพราะติดลิขสิทธิ์เสียงเพลง ตอนนี้สำสำหรับ FC สวัสดีนะครับที่
เดี๋ยวจะพลาด
FC เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้
นี่กำลังเข้ามาแล้ว
เรามาหาแม่แดงนะครับพ่อสิงห์
อ้าว ไปรีใส่ละบัดเนี่ย
แม่โชว์โชว์น้องหน่อย
นะครับผม อ่า นี่นะครับ
เพิ่นมักตอบอะไรเนาะ
มีอะไรบ้างทักทายให้ FC ดูเอ่อความสามารถของน้องสายฟ้ามีอะไรบ้างคะ
ความสามารถก็ยังไม่หลายดอกจ้า ยังบ่หลายก็แค่เต้นได้แล้วก็เว้ายามมื้อเช้าคัน
นี่ นะครับ
จริงจิ
บอกว่าเพิ่นเต้น
ติงจิติง
อ่าเอาความสามารถขั้นตอนแรกก่อนอันดับแรกคือเต้นได้ใช่ไหม
ติงติง ติงจิ จิติงจิ
ค่ะ
เต้น
มัก
ติงติง
ได้นะ
หมอลำซิ่งตัวเนี้ย
รู้
ป้
นี่
สิรู้อยู่
า
ครับ
เราเฮาพูดหยังนี่ก็สิฮู้
โอ
ครับ
เฮาว่ามามาลูกมาก็สิมา
้
อ๋
ปาดคือดี
เอ่อ
อ
แท้พี่น้อง
คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่าเว้าบ่ได้ แต่ว่าสิรู้
ครับ
ขอบขอบคุณ
ภาษา
ครับ
ขอบคุณหน่อยสิคะ
ภาษาเฮาเฮาเว้านี่ก็สิฮู้
เอ้ย
มาแล้วบาดนี้มาฮอตแล้วบาดนี้
รู้จักหอดขอบคุณตีแม่ โอ้พี่
ค่ะขอบคุณ
สิ
น้องค่ะ
หน่อยค่ะ
ฮู้
เพิ่นกับพยักหน้าเนาะครับเนาะเพราะว่าขอบคุณ
โอ้ น่ารักอีหลีเด้อเบิ่งใน FC จังว่าน่ารักจังว่าอยากให้
จ้า
FC เห็นนี่แม่แม่อย่าฝ่าวเด้อรอสักครู่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอา
ค่ะ
คนอื่นจับได้อยู่บ่แม่
ตัวเลขเนาะ
คนอื่นไปจับได้บ่บ่ได้เลย
จับบ่ได้ค่ะ
บ่ได้
ครับ
คันจับน่ะเพิ่นสิ
เกิดคนมาหยิบของนี่ในโรงสีนี่สิมาเอาห้ำเอาหยังนี่
ครับ ครับ
สิหยุมทันที
น้ำเฮือนน้ำซ่านนี่แหล้ว
สิจิก
จับของ
นำ
อืม
นอกจาก
เพิ่นสิบ่
บ่ได้
เจ้าของบ้าน
ได้
นอกจากเจ้าของ
หมายความว่าจะเป็นคนที่หวงของตัวเอง
ครับ
ของขวง
ค่ะ หวงในบ้าน
บ่ได้
ค่ะ
บ่ได้คนมาซื้อห้ำนี่
เพิ่นดูแลแทนให้เลยเนาะนี่เนาะ
จนได้ตัดเล็บให้มันหยุมเขาเลือดออก
โอ
ครับ
เขามามา
อ๋อ
้
มันหยุม
ก็คือกระโดดเลยกระโดดใส่คน
โอ้ย
จ้ะ
ที่มาที่แปลกหน้าใช่ไหมครับ
หยุมหยุม กัดกัดได้หยุม
ครับ
แสดงว่าถูกชะตากับ
อ๋อ
FC อยู่ด้วยนี่เอสแอดมินอยู่ด้วยนี่
เออแต่เก้าบินใช่แล้วแต่เก้าบินหยุมด้วย
เอาบอก บอกคุณพ่อ
สวัสดีเอ่อ FC นะครับที่เข้ามาดูนะครับไลฟ์สดวันนี้นะครับผม
โอ้ยน้องสายฟ้าเพิ่นน่ารักแต่ว่าเพิ่นบ่หยุมหรอก
ขอบคุณหน่อยค่ะขอบคุณหน่อยค่ะ
เอ่อสายฟ้านำโชคนะครับผม
ขอบคุณหน่อยค่ะเลย
อ่าน้องสายฟ้านะคะก็ส่งเสียง
นี่น้องขอบคุณนะครับสายฟ้านำโชคนะครับ
ตอบรับนะคะ
สีสวย
เวลาคุณพ่อคุณแม่พูดนี่ก็จะฟังว่าพูดว่าอะไร
อ่า
คุณแม่ FC
เนาะ
รู้
เพิ่นเอ่อถามว่าถูกติดต่อมาจากงวดแล้วครับจักปีเหรอครับเอาถามบอกว่าจัก
รู้สิรู้ สิรู้อะ
ถาม
งวด
สองป
คุณแม่
จักปี
ี
นะคุณแม่สองปีเด้อครับเด้อ
สิบ
ก็สิถูกมาเรื่อยๆอยู่ดอกถูกมาเรื่อยๆ
สิบ งวดสิบสองงวดละจ้ะ
ครับ
อื
ติดต่อมาสิบสองงวด
จ้ะ
แต่เริ่มต้นจากสองปีที่ผ่านมา
จ้ะ
อืมครับ โอ้ถือว่าเป็นสถิติแบบเบาๆเลยนี่ครับ
ครับ
สุดยอดเลย
แต่ว่าบ่ถูกหลายถูกเทื่อละหมื่นหมื่น
ถูกฉลาก
ครับ
สองแล้วก็แปดพันหก
ค่ะ
ครับ
ค่ะแม่
พันสามพัน
อืม
ค่ะแม่
ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ครั้ง
โอ้ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม งวดที่ได้ซื้อน้ำไอ้แสน
ค่ะ
ใช่
นี่ได้แสนออก
เลขท้ายสองตัว
เลขท้าย
เลข
แล้ว
เลขท้ายสองตัว
ท้าย
ก็
สี่สี่งวดนั่นบ่
เลขสามตัวสี่ครั้ง
โอ
นี่
้
ค่ะ
สามตัวนี่ถูกสี่ครั้งแล้ว สองตัวก็ถูก
จ้ะ
ลอตเตอรี่ทั้งนั้นเลยโอ้งวดนี้แม่จะเอารางวัลอะไรคะ
จ้ะ แม่อยากได้รางวัลที่หนึ่งนู่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะ
งวดนี้แม่จะเอารางวัลที่หนึ่ง
มีมีผลตอบรับด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดู
มีตอบรับลูก
อ่ะถามน้อง
ต้อง
ออก
สายฟ้า
บอกว่าอยากได้ต่อ
ไหมคะ
น้อง
จะออกไหมคะ โอ
อ่า
นี่
้
ถามน้องสายฟ้าว่า
นะครับ
ออก
จะออกหรือเปล่
สวัสดี FC ที่เข้า
ออกไห
า
มาใหม่นะครับผม
มคะ ออกไหมคะ
หวยออกบ่ลูกออกไหมออกวะ
ป้าคือหูจักความแต่พี่น้องคะ
หวยออกวะ
เออลูกหัวน้ำ
ดูดู เนาะ
น้อง
คือสายตาจะแสนรู้มากเลยนะคะ
จ้านอนเพิ่นบ่เคยทำปีกในนี้ใส่จากเทื่อดิ
นี่
อ่ะน้อง
เอาบอกแม่
วันนี้ใส่
สายฟ้านำโชคนะครับถูกต้องนะครับ
คุณพ่อคุยคุยกับน้องทุกวันเนาะค่ะ
สองปีแล้วนะครับ
จ้าก็คุยตลอด
เสมอแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่สิสิพูดบ่ได้ดอก
ค่ะ
แต่ว่าเฮาพูดไปเพิ่นสิฮู้นะ
อ๋อ
ครับ
แบบว่าห้าม
อ่ะ
แน่จะ
นี่ครับ
พูด
ไปไหนลูกอย่าเข้านอนเลยนะคะ
อันนั้น อันนั้นเป็น อ๋อเป็นที่นอนใช่ไหมครับ
ที่นอนที่นอน
เป็นที่นอนของ
อ๋
อยู่
เขา
คือหลังทีวีนะครับผม
อที่นอน
ผมก็ถามอยู่เพิ่นสิบ่ง่วงนอนบ่
อ่ะ อ่ะ โอ้ยเพิ่นยานว่าได้เลข เอาเอิญมาสันพ่อ
อ่าอ่า
เอิญมาเอิญมา
มาลงมามามา
อ่า
มาลูกมา
เร็ว
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ตอนนี้เราจะทำนะ
มาเร็วลูก
จะได้
ครับ
อ่ะ
หรือเปล่า
จะได้
มารอลุ้นเด้อ
อยาก
ตอน
ครับเด้อ
อยากเลขลูกมามา
นี้เราจะขอนะครับขอ
น้อง
มาจะ
ขอ
สายฟ้าเป็น
ขอเลขขอ
โชคขอ
ที่นอน
หวย
ลาภกับ
แล้ว
แล้วลูก
สายฟ้านำโชคแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังจะเข้า
ลีลามากเลยเนาะ
โชคเลยนะคะ
มานะครับ ผม
ว่าแอดมินลีลาหรือเปล่าเนา
ก็เข้ามาดูเข้ามา
มาลงมา
ะเนาะ
เฮ้ย
มาไหม
นำเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับ
มาลูกมา
ไม่
มาเร็ว
งวดต่อไปนี้นะครับผม
ถ้ามาขึ้นที่นอน
มาเร็วแม่จะขอ
วันที่ 1
เนี่ยเนาะบาดนี้
หวยแล้วคะ
เมษายน 2567 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องสายฟ้าจะเข้านอนแล้วนะครับผมแต่เรา
อืม
อ๋อตรงนั้นจะเป็นที่นอนของน้องนะคะ
ต้อง
ที่นอนของน้อง
ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวให้แม่เรียกก่อน เดี๋ยวเรา
ค่ะ เรียกกันนะพ่อ
มาไหมครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเรียก
มาไหม
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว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 
ที่นอนจะอยู่หลังทีวี
เร็วเร็ว
ครับ
อืมพ่อเพิ่นเรียก
มาไหมมาไหม
คันแม่เรียกบ่ค่อยลงในกลางคืน
มา
บ่
มาไหม
จ้ะ
อื
คันแม่เรียกนี่เพิ่นสิรีบลงหันล่ะ
ม บ่
มาแม่ลูกมาแม่มาแม่
เพิ่นสิมาบ่เนาะบาดนี้เอาได้รอคอย
แม่สิขอโชคขอลาภด้วยนั่นเอาแน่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 ยังไม่เสร็จเลย
แน่ โอ้ย
ตอนนี้
สายฟ้านอนแล้วเด้อครับ
ตอนนี้สายฟ้าจะเข้านอนแล้ว
ใจฟ้าสินอนแล้ว
โอ้ ย
สายฟ้าจะเข้านอนแล้วนะครับ FC
โอ
สายฟ้า
ครับ
้ยตายแล้วพี่น้องค่ะ
เราต้องรีบแล้วนะครับ FC
ใจฟ้าสินอน
เพราะว่า
แล้ว
แล้วแม่ว่า
สายฟ้ากำลังจะเข้านอนนะครับ
โอ
ตอ้นนี้
ย
ตอบแล้วตอบแล้ว จะนอนยังไงลูกมาแม่
อ่านะครับ
อะลงมาได้
โอ้
นี่นะครับ F
แล้วอ่ะคุณพ่อ
ย
อ่าคุณพ่อเดี๋ยวให้คุณพ่อนะไปเอา
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อไปอ้อนวอนก่อน
อารมณ์ไหม
ให้
อ่ะเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอดูนะครับ
อะลูก
อ่า
อ่ะ
นี
ข้าวก่อน
ตัวแรกข้ามมาแล้วนะครับผม
อ่ะพ่อพ่อ พ่อจับเปิด
อันใดแล้วบ่นี่
IFC ท่านไหนที่ยังไม่เข้า
เอ
โอ้ยเบิ่งน้ำกับ
มารีบเข้า
ออย่าอย่า
บ่ทัน
มาได้
เฝ้าพ่อ
แหม
เลยนะครับผม
เฝ้า อ่ะลูก
อ่า
เอาอีกก่อนค่ะเอ
ไปนะครับข้ามมาแล้วนะครับ
ได้แล้ว
อเก่งนะคะ
หลักที่สองนะครับหวัดดี FC นะครับที่เข้ามาใหม่ครับ ขอบคุณครับ
เอาให้พ่อก่อน
หลักที่สองของงวดนี้เข้ามาแล้วนะครับตัวที่สองได้มาแล้วนะครับ
อ่า ตัวที่สองได้มาแล้วนะคะ
อยู่ด้านหลังอะพ่อ
FC ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เอ่อ
เอ้า
โอ้
อ่
ในสองตัว
น้องบิน
าไปแล้วครับได้
บ่
อ้าวน้องบินไปแล้วอะ
สองตัวนะครับ ได้แค่สองตัวพี่ตัง
จ้า โอ
อ่าพี่บุญธรรมได้แค่สองตัวนะ
้
เอาอีกตัวสิคะ
ครับ
ค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ได้เลขแค่สองตัว
อ่าคุณแม่นะคะก็บอกว่าให้มานะคะ
เร็ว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 
จะขออีกตัวหนึ่งนะคะ
มาอีกขออีกตัวลูกมาเร็ว
เนี่ย จะได้หรือเปล่าพี่ตังครับ
อ่าใช่
มาลูกมามามาลูก
เอ่อ
ใช่เดี๋ยวรอดู
มาขออีกตัว
อ่าเรา
นะคะ
ค่ะ
รอรอดูนะครับว่าจะให้แค่สองตัวหรือว่าสามตัวนะครับ
อีกหนึ่งตัวเด้อเด้อเด้อลูกเด้อ มาลูกมาขอขอ
สิให้แค่สองบ่ไหวลูกมามามาต้องให้
เด็กไม่บาท
มาเร็วแม่ขอ
สามให้สามเร็ว
ให้สามนะครับลูก
อีกตัวค่ะ
ขอสามตัว
ๆให้สามให้สาม
โอ้ยสวัสดีครับ
ค่ะ
เอ
FC ทั้ง 30
ออย่าง
อ่ะ
ท่านนะครับสำหรับ
งอน
แม่คะปกติทุกงวดนี่ให้จับแบบนี้บ่ค่ะ
บ่จ้ะ
บ่ได้
งวดนี้เป็นงวดแรกเลย
บ่ได้จับเลย
ฮึเพิ่นคือจับได้สนะเพิ่นคือเก่งแท้
จ้ะ งวดแรกจ้า
เหรอ
จับงวดเลยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
บ่เคยเฮ็ดจักเถื่อ
ป๊า ด
ครับ
อีหลีบ่แม่
สาธุเด้อน้องสายฟ้า
ห้าพ่นน้ำโชคให้เนาะ
ครับ
จ้าแม่
น้องสายฟ้านำโชค
มาลงมา ไปขอกันนะพ่อ
ป๊าด
ลูกไปเอามากันดูเฮ้ย อย่าเบาคำเดียว
บ่มากันบ่มาดอก
เดี๋ยวจะฟ้าวให้เพิ่นอารมณ์ดีก่อนเอาจะฟ้าวคุมเพิ่น
มีแต่สินอนเลยไป แต่ก่อน
แม่
ถ้าเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่ว่า
แม่ขอเพิ่นสองตัวก่อนก็ได้ดอกแม่บ่ต้อง
เนาะ
เดี๋ยว
อ่
รบกวนน้องเพิ่น
เออใช่
า
หรอกครับ
เพราะสงสงสัยน้องนำสายฟ้า
ค่ะ
นำโชค
มาเด้อมาเด้อ
จะง่วง
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวรอดูนะคะว่า
น้องคงให้สองตัว
อ่ะ
คุณแม่นะคะจะให้ตัวไหน
FC บอก
เปิดเบิ้ง
เนาะ จะแกะออกมาแล้วเป็นตัวไหนอะ
อ่าเดี๋ยวคุณพ่อจะเป็นคนเปิดเปิดทีละคนแล้วกันนะครับเอาที่พ่อสิงห์ก่อนเนาะ
อ่ะเปิดเปิดทีละอันค่ะ ให้ผู้ใดเปิดอ่ะเปิดทีละคนก่อน
อ่า อ่า
อืม
เลขหก
อ่ะคุณพ่อ
หกบ่
เดี๋ยวนะครับ
เลขหกครับ
เป็นหก
อ่านี่นะครับอ่าพ่อชูขึ้นหน่อยครับ
อ่า
เอาก็ได้นะครับ ไม่ชัดเจนฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับ แต่เป็นคุณแม่เปิดเว้ยลบ
หลบเลยนะครับ หลบกล้องน้องสายฟ้าหลบกล้องนะครับนะครับ
ค่ะท่านผู้ชม
ขึ้นมาลูก
เอ่อ
นะคะเดี๋ยวแอดให้
ขึ้นมา
ที่
ดูใหม่อีกรอบนึง
ที่นอนของน้อง
ขอบคุณก่อนค่
นะคะท่านผู้ชม
สายฟ้าจะอยู่หลังทีวีนะ
ะ
อ่ะ
ครับ
ขอบคุณ
สงสัย
นี่นะคะตัวเลข
ก่อนค่ะ
สงสัยเป็นบกคุณเคยกับหลายๆเสียงนะครับ
นี่นะคะตัวเลขนะคะที่น้องสายฟ้านะคะ
มากันหลายคนนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยครับเด้อ
จับให้ตัวแรกก็เป็นเลขหกนะคะ
FC แฟนช่อง
ตัวที่สองจะเป็นเลขหนึ่ง
เออ
เอาไป
นะคะ
ก็ดี
เป็น
ท่านผู้ชม
ตัวมาบ่เฮ็ดให้นี่ทุกคนคันเข้าบ้านกลางคืนนี่สิเฮ็ดให้
ฮะ
ลูก
อ่าสรุปเป็นหก
บินยุง